คลิปนี้เตยจะมาแนะนำ ยี่สิบ พิกัดที่เที่ยวสวยๆที่สิงคโปร์กันค่ะ พิกัดที่ หนึ่ง น้ำตกจีเวล เป็นน้ำตกในร่มที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ สวยงามมากๆ อยู่ติดกับสนามบินเลย พิกัดที่ สอง Fort Canning Park อุโมงค์ต้นไม้ที่เป็นหนึ่งใน photo spot ที่ฮอตฮิตมากๆค่ะ พิกัดที่ สาม Fountain of Wealth น้ำพุแห่งความมั่งคั่งค่ะ ที่นี่จะเป็นที่ที่ฮวงจุ้ยดีที่สุดในสิงคโปร์เลย คนนิยมมาขอพรกันที่นี่ค่ะ พิกัดที่ สี่ Garden by the Bay เป็นสวนสวยขนาดใหญ่อยู่ใจกลางสิงคโปร์ค่ะ มีหลากหลายโซนให้เราเลือกเที่ยวค่ะ พิกัดที่ ห้า Super Tree Grove เป็นต้นไม้จำลองที่สร้างขึ้นมาค่ะ ที่เนี่ยเป็นทั้งจุดชมวิวด้านบนแล้วก็พิกัดถ่ายรูปสวย ตอนกลางคืนเนี่ยมีเปิดไฟสวยงามมากเลยค่ะ พิกัดที่ หก Marina Bay Sands เป็นตึกที่สร้างเป็นรูปไพ่สามสำรับเรียงกันค่ะ และวางทับด้วยเรืออยู่ด้านบน ด้านในจะเป็นโรงแรมสุดหรูแล้วก็ศูนย์รวมความบันเทิงค่ะ พิกัดที่ เจ็ด The Shop at Marina Bay Sands จะเป็นห้างใหญ่ที่อยู่ติดกับ Marina Bay Sands ภายในอ่ะสวยงามแล้วก็มีร้านค้าและอาหารเยอะแยะมากมายเลยค่ะ พิกัดที่ แปด Library at Orchard จะเป็นห้องสมุดดีไซน์เก๋